Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผม UncleMax เพื่อความรวดเร็วและกระชับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i เพื่อดูตอนก่อนหน้านี้ แต่ถ้าอยากอ่านมังงะเนี่ย สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาละเรามาเริ่มฟังสปอยกันเลย ดินแดนแห่งนี้มีเรื่องเล่าสืบต่อกันว่า เมื่อใดที่ท้องฟ้ามีดาวระยิบระยับเต็มฟ้า มังกรแสงจะปรากฏตัวขึ้นสว่างจ้ากว่าสิ่งอื่นใด มังกรที่นำหายนะมาสู่เบื้องล่าง และสะเทือนไปถึงเบื้องบน ความน่าสะพรึงกลัวนี้เป็นที่รู้กันทั้งแผ่นดิน และเมื่อดวงดาวทุกดวงดับลงไป บนท้องฟ้าก็จะเหลือดวงดาวเพียงดวงเดียว มิโอการุน่า จากนั้นเกลลี่ก็เล่าอีกว่า ทางสมาคมจึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มพิเศษขึ้นมา เพื่อตามล่ามันและนั่นก็คือ ฮันเตอร์ต้องห้าม ชิกิดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และเกลลี่ก็ยังบอกอีกว่า ตานี้สามารถมอบให้กันได้ด้วย ดังนั้นชิกิจึงต้องฝึกฝนฝีมือให้ดี ชิกิจึงเกิดความสงสัยในตัวเกลลี่ ว่าทำไมไม่ไปล่ามิโอการุน่าทั้งๆที่มีตานั่น แต่เกลลี่ก็ได้พูดบ่ายเบี่ยงและไล่ให้ชิกิไปนอน จากนั้นชิกิก็ตื่นขึ้นมาบนเกวียน ซึ่งทั้ง3คนกำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองกอเทส และเมื่อทั้ง3คนมาถึงบ้านอาจารย์คิบาเรียน ซึ่งเป็นอาจารย์ของพ่อซาคุยะ ทั้ง3คนก็ไม่พบกับคิบาเรียน แต่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากที่ใกล้ๆ ตู้ ที่แท้อาจารย์คิบาเรียนกำลังทดสอบอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งนั่นก็คือหอกปลายปืนที่อาจารย์เพิ่งสร้างเสร็จนั่นเอง อ้าว นั่นซาคุยะใช่ไหมน่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ทั้ง3คนจึงเล่าว่ากำลังออกตามล่ามิโอการุน่าให้คิบาเรียนฟัง แต่ทั้ง3ยังขาดอาวุธและชุดเกราะที่ไว้ต่อกรกับมัน ชิกิจึงโชว์ดาบคู่ให้คิบาเรียนดู และเมื่อคิบาเรียนได้เห็นดาบคู่นั้น ก็ได้รู้ทันทีว่าเป็นดาบคู่ที่สุดยอดเอามากๆ ชิกิจึงบอกคิบาเรียนว่าเขานั้นได้ดาบคู่มาจากอาจารย์เกลลี่ และเกลลี่ก็คือพ่อของไอรี่ด้วย ไอรี่จึงถามคิบาเรียนว่าคิบาเรียนนั้นรู้จักพ่อของเธอหรือเปล่า คิบาเรียนจึงบอกว่าพอจำได้ลางๆ เพราะเกลลี่นั้นเคยมาพบเขาครั้งหนึ่ง จากนั้นคิบาเรียนไม่รอช้าตัดสินใจจะสร้างอาวุธและชุดเกราะเพราะเห็นความตั้งใจของทั้ง3คน พวกชิกิจึงดีใจเป็นอย่างมาก และไม่รอช้าที่จะออกไปตามหาวัตถุดิบมาให้กับคิบาเรียน และในระหว่างที่คิบาเรียนกำลังตีอาวุธให้กับพวกชิกินั้น เขาก็ได้นึกไปถึงอดีต ตอนนั้นเกลลี่ได้มาพบกับเขา เขาจึงสงสัยว่าทำไมเกลลี่มีตาต้องห้ามแล้วไม่ออกเดินทางรอบโลกสักที เกลลี่จึงโชว์ตาต้องห้ามให้คิบาเรียนดู และได้ทำการลบตาต้องห้ามออกทันที และบอกกับคิบาเรียนว่า ตานี้เป็นของปลอม เพราะเขาได้มอบสิทธิ์นี้ให้ชิกิไปแล้ว แต่ที่ยังมีตราอยู่ที่แขนนั้น นั่นก็เพราะอยากให้ชิกิเข้าใจว่าอาจารย์ของเขานั้นยังเป็น hunter ต้องห้ามอยู่ คิบาเรียนจึงสงสัยทันทีว่าทำไมถึงได้กล้ามอบสิทธิ์ให้กับชิกิ เพราะสายตาของมันยังไงล่ะ และนั่นยิ่งทำให้คิบาเรียนงุนงงไปกันใหญ่ จากนั้นตัดมาที่พวกของชิกิกำลังทานมื้อเย็นกันอยู่ ประกอบกับคอยเช็คว่ายังขาดเหลือวัตถุดิบอะไรอีก และทั้ง3คนก็พบว่า พวกเขานั้นขาดขนของนาโกะอากุรุ แต่ปรากฏว่าเป็นชื่อ monster ที่ทั้ง3คนไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่6แม่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าทั้ง3คนจะหาวัตถุดิบอย่างสุดท้ายได้หรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ